สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่องอะไรครับ
คุณกุนเชียงกุนซือ Channel
วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูพระอาทิตย์ตกใช่ไหม
ใช่
ไปเดี๋ยวเราเดินพาเพื่อนๆไปดูกันเลยไปพาเพื่อนๆขึ้นไปดูหน่อยวันนี้เชียงหมดแรงแล้วเพื่อนๆอุ้ยมีแรงแล้วอะดูหน้าสิเมื่อกี้ยังหลับอยู่เลยเฮ้ย เจอทางเจอทาง
เราก็ ไปช่วยหน่อยดีเดี๋ยวตก
เจอทางพิเศษ พิเศษใส่ไข่ สองฟอง
สองฟองสองตกเนี่ยแหละ
ขึ้นทางนู้นดิทางนู้นขึ้นง่ายนู่นนู่นนู่นเชียงนู่น เนี่ยเรามาถึงแล้วมาดูจุดพระชมพระอาทิตย์ตกดินอ่ะ
กีวีดีโดบโดบ
เออสกีบีโดบโดบโดบสกีบีดิฟดิฟดิฟ มาไป ว่าแค่เดินมันก็เหนื่อยแล้วอ่ะ มาเร็ว
สกีปีโดบโดบโดบดี
โอ้ยตรงนี้วิวสวยมากเลยอ่ะมาดูสิ มาดูเร็ว
ตั้งน้ำแม่มนอน
อ๋อเราต้องลงไปอยู่ตรงนั้นเชียงเขามารอดูพระอาทิตย์ตกกันเต็มเลยเห็นปะ
เราก็ลงไปรอด้วยไง
นอนที่ไหน
นอนอยู่อยู่ข้างล่างนั่นแหละ
นอนข้างล่างเหรอ
อือ
โอเคนอนหลับไปหนึ่งคนแล้วนะเพื่อนๆเนี่ยคนนี้คนนี้ คนนี้นอนหลับไปหนึ่งคนละ เหลือเหลือเหลืออีกหนึ่งคนหนึ่งคนยังไม่หลับอะครับ อีกคนหนึ่งยังสู้อยู่ใช่ไหมครับ
Ten minutes later.
คนเยอะอ่ะคนเพียบเลยอ่ะดูดิ
เราขายเองมา
คนเยอะมาก ต้องหา มาทางนี้มาทางนี้จะไปไหนมานี่มานี่ขึ้นไปข้างบนเน่นกัน เชียงอย่าลงไปเดี๋ยวหล่นลงไป ไปทางนี้เชียง
ไม่ใช่ขึ้นเหรอ
นั่นทางนั้นอ่ะไปอยู่ตรงนั้นอ่ะที่คนเยอะๆอ่ะ
ไม่ใช่ลงเหรอ
ไม่ใช่เราจะดูพระอาทิตย์ตกไง
ไม่อยากลงข้างล่าง
ไม่ลงไปเดินไปเดินไปเฮ้ยเจอป้าเจอคนเล่นน้ำอยู่ข้างล่างว่ะ
เขาขี่เรืออยู่นั่นน่ะ เข้ามาชมเกาะอยู่
นั่นน่ะ เออว่ะ ต้องไปหาที่เรียบๆหน่อยใช่ไหม
หรือ เองจำได้นึกว่ามันคล้ายๆกับวันก่อนที่เราไปดูนั้นเลยปลาโลมาจำได้แล้วมันคือตอนวันก่อนที่เราไปดูปลาโลมาสีชมพูไง
นู่นเชียงหนูเขาเดินไปตรงนู่น
เมื่อก่อนนะเพราะมันเคยลงไปข้างล่างนั้นน่ะ
ไปกับเชียงเอาหัวสักรอบ
ไปไหมเชียง
ไม่มันคือตอนที่เราไปดูปลาโลมาสีชมพู
เออเราเลยเขาเราเราเคยลงไปตรงนั้นเลยนะ
เราเคยไปดูที่เราจำได้ป่ะที่เราเคยไปดูปลาโลมาสีชมพูอ่ะ
มันไม่ใช่ตรงนี้โว้ย อ่าไปเดินไปดูไป
แม่แม่แม่บอกแม่บอกให้น้องเดินไปสุดนู่นเลยแล้วก็เดินกลับมา
ไปเดินไปดูไป
ก็คือถึงปลายเกาะนู้นเลยอ่ะ
เออพาเพื่อนๆไปดูหน่อยไปว่าคนเยอะขนาดไหนไปคนเยอะมาก นู่นทะเลโคตรกว้างอ่ะถ้าเราว่ายน้ำไปตรงนั้นอ่ะสุดนั้นอ่ะเราจะเจอ ร้อยร้อยยี่สิบ Robux อ่ะ ตรงนั้นอ่ะสุดนั้นอ่ะ สุดนั้นอ่ะ
ร้อยยี่สิบ Robux
ใช่
ไม่พอใจอยากได้แสน Robux อยากได้ infinity Robux
Infinity Robux เลยเหรอว่าไปตรงนู้นอ่ะนะ ถ้าวันพีซออกไปถึงนะ
เออแต่ถ้า แต่ถ้าว่ายน้ำไปเปล่าๆโดยฉลามกินแน่นอน
เออในนี้มีในนี้มีฉลามนะเนี่ย
ที่ไปดูวัน ที่มันที่มันที่เราไปดูวันเนี้ยจำได้เปล่า
ใช่
อัมกุส
<laughs> มีตัวอะไรนะที่หนูบอกว่าหมาหมาน้ำอะไรนะ
เออไอเล็กสล็อต
อะไรนะ
ไอเอ็กสล็อต
เอ็กโซลัสเหรอ มันชื่อเอ็กโซลัสเหรอ
เอ็กสล็อตบอยสล็อตอะสล็อตล็อตล็อตลอลิงสระออเด็กอะ
เอ็กโซนอตเหรอ
What?
นี่เมื่อก่อนเขาลงกันทางเนี้ยเนี่ยเดินเดินไปทางเนี้ยซื้อเชียง
อูอูเออมัว เร็วไหน
เนี่ยทางลงเชียงเชียงไปไหน เนี่ยทางลง
ให้ลงไปถึงปลาย
จะลงไปจริงๆเหรอ
แม่บอกให้ลงไปอ่ะ
มันลงไม่ได้ถึงข้างล่างเลยจริงๆนะลงตรงนู้นอ่ะลงไม่ได้ถึงนู้นอ่ะตรงนู้นอ่ะ
แม่
ไปเหรอ
แม่บอกว่าให้น้องไปทางนั้นแล้วก็
เดี๋ยวพอฟ้ามืดเราขึ้นมาไม่ได้นะมันมืดนะ
ก็น่าจะได้ขึ้นได้อยู่ขึ้นมาเจองูแน่นอน
เออใช่อ่ะลงไปเลย
ลงไปหน่อยหน้าแม่บอกให้แม่บอกให้ขึ้นไปแล้ว
แม่แม่พูดเล่นนะแม่ไม่ได้พูดจริงนะที่ให้ลงไปอ่ะ ขึ้นมาไม่ทันเลยนะตูด
เว้งมาเร็ว
เดินนำไปเลย
เว้งอยู่ไว้ได้ดีเว้งสูงกว่าน้อง
เดี๋ยวรอพระอาทิตย์ตกตกกี่โมงวะ อีกเป็นครึ่งชั่วโมงอ่ะ เอามันจะตกอ่ะ
อีกครึ่งชั่วโมงกันเลยเด้อเด้อ
พองูเด้อ เฮ้ยใครเดินขึ้นมาเขาเขายังขึ้นมาเลยเห็นไหม เขายังไม่อยู่เลยเห็นไหมหลบก่อนเขาเดินขึ้นมา หลบก่อนหลบก่อน
ลงไปมีงูไหมอ่ะ
มีสิ
ถามเขาดิ
มันเป็นป่าเลยนะจะลงจริงๆเหรอ
แล้วเราจะลงไปยังไงอ่ะ
เอาดีดี
โอ้โหแม่งทางโคตรโคตรชันอ่ะ
ลงได้ปะเนี่ย
ได้แฮง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันลงยากนะ
แฮงแฮงเฮ้ยเฮ้ยแฮงช่วยน้องด้วย
เดินไป
แฮงกลัว
เออเดินไปเถอะไม่ต้องกลัว เดินไป มันลงไปได้ไกลนะจริงๆเก็บแรงไว้เล่นสวนน้ำพรุ่งนี้ดีกว่าโว้ย เชื่อดิ
พรุ่งนี้ยังไงเราก็แน่นอนเต็มอิ่ม
วันนี้หลับเร็วแน่ตูด
ไปด้วยนะก็กลัวเหมือนกัน
เออไปไม่ต้องกลัว
โอ้แม่งเอียงเอียงด้วยอ่ะ <laughs> มันเอียงอ่ะ
เฮ้ย
มันเอียงเห็นเปล่า
ไปไปไป
นัวแม่ง
เดินทางนี้ดีเนี่ยทางเรียบๆเนี่ยเฮ้ยเชียงตกตกตกเขาเชียงตกเขา
ว้า
มาขึ้นมา
เราลงไปถึงข้างล่างเหนื่อยมาก
จริงเหรอ จริง ๆดิ
ผิดทางผิดทาง
มาขึ้นมานั่งกันด้วยกันมา เดี๋ยวได้ดูพระอาทิตย์ตกขึ้นมา
เอาแม่ง
ขึ้นไปได้ไงอ่ะ
ปีนี้ขึ้นมา เอ้ยจะลงไปยังไงวะ ทางก็โคตรจะชันเลย
เดี๋ยวขาหักพรุ่งนี้เล่นสวนน้ำไม่ได้แน่ๆ
ต้องจงใช้แค่สาของสั้นเจาะเจาะ
เฮ้ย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 
จิ้วหนึ่งสองหนึ่งสอง
เอ้ยใช่เดียวกับโรบอกเลยอ่ะ
สอง yes
เฮ้ยยังกับโรบอกไอ้
หนึ่งสอง
หน่วย safety คอยช่วยอยู่ครับ ไม่ต้องหรอครับ
โอ้จุ๊บ หน่วย safety ก็ช่วยด้วย หน่วย safety
โอ้มาท่าเดียวกับโรบอกอีกแล้ว
หน่วย safety หน่วย safety ช่วยด้วยเดี๋ยวตก
เป็นยังไงบ้าง ไปดูพระอาทิตย์ตกได้เห็นพระพระอาทิตย์ตกปะ
ได้เห็น
ได้เห็นเป็นยังไงบ้างสวยปะ
สวยแต่มันยังไม่ทันได้ตกก็หายไปกับเมฆแล้ว
มันหายไปกับเมฆเลยเหรอ
ใช่
โอเคฝากอะไรมาบอกเพื่อนๆสิ
กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
โอเคได้ปิดได้เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
กิ้ง ดีค่ะ